สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอิร์นออมจอมซ่าพาตะลุยกิจกรรมนะคะ วันนี้เราก็จะพามาตะลุยโคกหนองนาของพวกเรานะคะ แต่วันนี้ คุณแม่อุเป็นคนให้คำบรรยายนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพการขุดคลองไส้ไก่นะคะ ที่เราจะพา ทุกท่านมาดูนะคะ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่รอบๆผืนนานะคะ นี่ก็คือลุงเอ๊ะนะคะ ลุงเอ๊ะออกแบบตามใจเรานะคะ ตามใจเราให้เหมาะกับบริบทของพื้นนาของเรานะคะ อันนี้ก็ขุดมาตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่มุมนี้นะคะ แล้วก็รอบไปเรื่อยๆ รอบพื้นที่ไปเรื่อยๆ ก็ตรงนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้สูบน้ำบาดาล ด้านหลังก็จะเป็นบ่อน้ำบาดาล นี่นะคะ ก็เป็นกล้าไม้สักนะคะ ที่ เราไปซื้อมาคุณยายก็ จะเอาลงดินในวันพรุ่งนี้ ต้นพริกของคุณยายสวยมากเลย คนปลูกสวย ต้นพริกก็เลยสวยหรือเปล่า
ใหญ่อยู่ทางโน้นนะ
นะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกนะคะ เราก็กำลังปรับพื้นที่นาของเรา
บอกให้เอิญเก็บถั่ว
ให้มีคลองไส้ไก่นะคะ คุณยายปลูกพริกบริเวณนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น
ถั่วฝักเต็มเลยนะ ถั่วใหม่
ต้นมะละกอ แล้วก็เป็นสระน้ำของเรา เป็นบ่อน้ำ ซึ่งน้ำนี่ก็ มาจาก บาดาลนะคะ เราใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำบาดาลลงมา แล้วก็ปล่อยมานะคะ ปล่อยไว้ลงสระของเราก็จะเลี้ยงปลานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลา กัน ก็ พาเดินลงมา ตรงนี้นะ <laughs> ก็จะเป็นกระท่อมเลี้ยงปลา นะคะ สาวน้อย ของแม่อุนะคะ พี่ออม โอ๊ยมือบัง สาวน้อยของแม่อุ แม่อุจะตกไหมเนี่ย
ดูดิ
แม่อุจะตกไหมเนี่ย บันไดคุณตาทำกระท่อม
เขาล็อกน็อตไว้
คุณตาทำกระท่อม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สำหรับที่จะลงมาให้ อาหารปลานะคะ ตรงนี้
บันไดเขาน่ากลัวมากเลย
บันไดเขาน่ากลัวมาก อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมน้อยของคุณตาคุณยาย แล้วดูปลานิลนะเอ้ยปลา
ปลามันมีฟันไหม มันจะกินเท้าไหม
อะไรนะ ปลาทับทิม
มันมีฟันไหมแม่
ฮะ
มันมีฟันไหม
มี
มันกัดเจ็บไหม
ไม่เจ็บ ก็มีปลาตามธรรมชาตินะคะ มีปลานิล นะคะที่มาเดี๋ยวเราจะให้ดูปลาพุด
อุ้ย
นี่นะคะปลาพุด นะคะสวยแล้วก็มีปลาตะเพียน ที่เห็นนะคะนี่ฝูงปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิล ขยับแม่ขยับมาให้ดูใกล้ๆนะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เรา วาดฝันไว้ว่า ชีวิตหลังเกษียณของเรา จะมาอยู่ที่นี่กันนะคะ
ก่อนจะเกษียณอีกตั้ง20 กว่าปี
เราก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อน อีก20 ปีเราก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อน นี่ปลาช่อนว่ายมา ปลาช่อนว่ายมาตรงพี่ออม ตรงเท้าพี่ออม เห็นไหมคะตัวยาวๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันเข้ามาใกล้หนูแล้ว
มันไม่ทำอะไรหรอกลูก ปลาช่อนปลาช่อน ก็คือคุณตาคุณยายเขาเลี้ยงบ่อยๆมันก็จะเชื่องนะคะ
มันจะมาซวบเท้าหนูหรือเปล่า
ระวังเผื่อมันไม่ใช่ปลาช่อนมันเป็นปลาชะโด โอเคค่ะนี่คือบรรยากาศ นะคะแล้วก็จะมีลูกปลานิลตัวเล็กๆเต็มเลย นี่ปลาทับทิมนะคะ
ปลาชะโดมันคือปลาอะไรอ่ะ
อ้าวไปไหนกันคะหันมาบอกหน่อย ไปไหนคะ ไปไหนนะ
ไล่ค่ะ
ไปทำอะไรคะเนี่ย
ไปปลูกต้นไม้ค่ะ
เข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
รถอะไร
ให้เอารถยนต์ไป แต่เข้าได้ มันจะวิ่งได้เหรอ
ทางไม่ยังน่ากลัวมากเลยยังไม่กล้าขี่เลย
นี่นะคะคุณก็เราขุดคลองไส้ไก่แล้ว ขุดคลองไส้ไก่เสร็จแล้วเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะนมด
ใช่ครับใช่
นี่นมดนมด นะแบกต้นอะไรคะพยุง
ตอนนี้จะแบกไม่ไหว
เนี่ยพยุงต้นไม้ พยุงต้นไม้แล้วก็ต้นสักมา
เขาไม่เห็นเหรอเขาไม่ตก
ไม่ค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่เราแล้วก็จะเป็น สระบัวของเราที่เรากำลังจะทำเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อันนี้ที่เห็นไกลๆเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ นี่สูบน้ำตอนนี้ลุงเอ๊ะ กำลังต่อ วงจรไฟฟ้าอยู่ เอ๊ะนะ ซูมได้ไหม ไม่เห็น ค่ะนี่คุณยายกับป้าศรี คุณยายถือต้นไม้มากำลังจะไปปลูกต้นไม้ในไร่ใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่ เอ๊ะ ตรงนี้รถข้ามไม่ตักน้ำไม่ให้ถึงกันหรอก
นี่คุณตา กำลังปรับผลนะคะ
ไม่ให้น้ำถึงกันหรอก
ปรับถนน มาค่ะมา อันนี้มีต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะมียางนา ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่ปลูกแล้วโตแล้วนะคะอันนี้เราเอามาซ่อมที่มันตาย เนื่องจากว่าเราโดนน้ำท่วมเนาะอันนี้พยุงนะคะ อันนี้สัก
โหน้ำท่วมนานแล้วนะเพิ่งเอามาแก้เหรอ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มันเพิ่งมีเวลาค่ะ ไปค่ะไปดูค่ะปลูกยังไงคะมาเร็วๆค่ะ
วันนี้กลับบ้านกี่โมง
ออกไปแล้ว
เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ นี่มันก็แตกแล้วเนี่ยนี่ไงมันนึกว่าจะตายนี่เอาน้ำมันมาไม่ถึงนี่อ่ะ
ถึง
เราต่อสายไม่ถึง
มันเป็นดินไอ้เนี่ยต้น
ยายจะซ่อมตรงนี้เหรอ อันนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้คือเราปลูกไว้แล้วมันตายเนาะ
เอาเสียมมาดิ
มันตาย แล้วเราก็ จะมาทำการซ่อมเอาเสียมมาลูก น้องเอาเสียมมาให้แม่
แค่นี้
อันไหนคือเสียม
เสียมคืออันไหนลูกเอาเสียมคืออันไหน เรียนเกษตรมายังเสียมคืออันไหนอันนี้เรียกอะไรคะ
จอบ
ถ้าอันนี้เรียกจอบอีกอันหนึ่งก็ต้องเรียกอะไร
ยิกจอบ
อันนู้นไม่ใช่เสียมเหรอ
มาเสียมมาเร็วๆ
ผมว่ายายขุดหลุมไว้แล้วใช้เสียม
ยายไม่ได้เอาไปซ่อมตรงที่น้ำหยดท่อมันหยดนะ ข้างใน
ไม่โดน
อันนี้น้ำไม่ถึงอ่ะ ลูกแล้วก็เอาดินกบ แล้วก็เขี่ยดินไปกบ เขี่ยดินไปกบ บอกให้เขี่ยดินกบมันก็ไม่เขี่ย
เขี่ยดินกบที่ลูกปลูกอะ
หมามันขี้มันเขี่ยดินกบเลยไอ้นี่ปลูกต้นไม้ไม่กบดิน
ดูนะครับเด็กหญิงทั้งสองคนนี้เขา เป็นถึงจะเป็นคนรุ่นใหม่แต่ว่าหัวใจยัง
รักธรรมชาติ
รักธรรมชาติมีความผูกพันกับวิถีชีวิต
ไม่สนใจโซเชียล
พยุงเอาไว้นี่แหละเอาไว้แปลงพยุงอันนี้แปลงไม่สักไปต่อ
เดิมๆ ตอนนี้ทั้งสองคนก็กระซิบกระซาบกันว่า
รู้ไหมเนี่ยมันเป็น เอินออม แต่มันยังไม่รู้เดี๋ยวมันโตมันจะรู้ว่า
ต้นไหนอีก
ก็ยาย
นี่มาปลูกนี่เร็วๆ
ทำหลุมไว้นานแล้วอันเนี้ย
นี่ไงหลุมเนี้ย
ไม่ปลูกไม่ปลูกไอ้พวกเนี้ย
ก็เนี่ยก็ถือต้นไม้มาปลูกแล้วเนี่ย
ก็วางดิ
เอาต้นสักก่อนพี่ออมไม่เห็นเหรอว่านี่มันแปลงต้นสักพี่ออมลองมองข้างในสิลูก
อ้าว
เอออันนั้นไว้พยุงวางไว้วางไว้ออม
หนูไม่รู้มันคือต้นสัก
เอาไว้ไปแปลงพยุง
ไม่รู้ก็บอกก็ฟังสิถ้าเราไม่รู้ผู้ใหญ่บอกก็ต้องฟังนะ
อ่ะโกยดินขึ้นแล้วก็ปลูกแค่นี้
อุ้ย อุ้ยหนามปัก
โกยดินด้วยนะ ก็ทำไว้แล้วนี่หลุม
ออมทรัพย์ทำไร
คุณพี่ครับ
ออมทำดีๆลูก
ที่ทำหน้าบึ้งบึ้งนี่ไม่ได้เล่นเกมเหรอ
เปล่าเขาอ้าดินหลุด
โอ้ยโอ้ยหนามปักหนามปักเท้าโอ้ยเจ็บ
แม่ก็เอาดินไว้ไกลไกลเวลาเขี่ยเลย
เป็นไรอ่ะ
เพราะนี่ลอก
หนามปัก
อืม
ปักเต็มเท้าเลย
อือหือด้วยสองมือนี้ที่สร้างป่า
นี้ เขาใช้ไอ้ตรงนี้ทำกัน
จะไปรู้ด้วยไหมล่ะ เราอ้วนพูดสิ ว่าเรามาเก็บดอกอะไรคะดอกงิ้ว
ดอกงิ้วค่ะ
ดอกงิ้วซึ่ง เราจะเอาตรงไหนคะไหนบอกกล้องนี้บอกผู้ชม
เกสรเหรอ
เอาเกสรมัน
เกสรไปทำ น้ำเงี้ยวนะคะ
เอาเกสรไปตากแดดให้แห้ง
แล้วก
เอาไว้ทำน้ำเงี้ยวกินกับขนมจีนใช่ไหมคะ
็ Yes sir ใช่ใช่
ไว้ทำน้ำเงี้ยวกินกับขนมจีน
อันนี้ร่องอะไรครับเนี่ย
อ้อยร่องน้องบัวใช่ไหม
ฟองไส้ไก่ ผัดเผ็ดข้างใน
โอ้โห
ได้ไหม
ได้
อ้วนนี่พูดเลย
ไม่มีอะไรจะพูด
เอาไม้ให้เจ๊อ้วนไป
ได้
ได้หม้อนึง
ออม ทำให้เจ๊อ้วนดิ
นี่ก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากนะคะได้หม้อหนึ่ง ว้าว เยอะตรงนู้นริมฝั่งนู้นก็มีอีก3 4 5ต้น ต้นงิ้ว หรอ ต้นงิ้วที่มันอยู่ในนรกไม่รู้เหมือนกันแม่ก็ไม่เคยไปแม่ก็ไม่อยากไป ต้นงิ้วที่อยู่บนดินนี่แหละลูก เดี๋ยวมันก็ จะออกฝักเพราะดอกมันร่วงหมดแล้วมันก็จะออกเป็นฝัก เป็นฝักแล้วก็ มันก็จะแก่ข้างในมันก็จะเป็นนุ่น แล้วเราก็จะมา สอยเอาไม้สอยมันเอาฝักลงมาแกะ นุ่นไปทำเป็น ที่นอนเอานุ่นไปยัดใส่ที่นอนนุ่มๆ ใส่หมอนนุ่มๆเดี๋ยว รอให้มันเป็นฝักเดี๋ยวเราจะพามาเก็บใหม่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ตอนนี้เก็บดอก
ทำไมตรงนู้นเยอะจัง
ตรงนู้นมันเพิ่งออก ตรงนู้นเพิ่งออก มีประมาณ8ต้นกี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8ต้น8 9ต้น8 9ต้น นี้เป็นพริกเป็นพริกพริกพริก ร้อน มาก นี่เป็นพริกการปลูกพริกฝีมือคุณยาย นี่พริกเม็ดใหญ่ นี่เต็มเลยนะคะพริกเม็ดใหญ่นะคะ เป็นต้นพริก เป็นพริกนะคะ นี่ พริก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  มองดูก็จะเป็น แถวเป็นแนวนะคะอันนี้เป็นพริกหยวก พริกเม็ดใหญ่ ที่บ้านเราชอบตำน้ำพริก
ก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้ก็มาพบกับช่วงเก็บตกแม่อุกับคุณยายนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะพามาดูในส่วนของป่าไม้ยืนต้นนะคะในไร่ของเรา ก็ใช้เนื้อที่ในการปลูกนะคะประมาณ3ไร่ด้วยกัน นะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆประมาณ3ไร่ เราก็จะปลูกไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจนะคะ ก็เช่นยางนานะคะ ยางนาก็ประมาณ100ต้นด้วยกันนะคะ ก็เป็นแถวยาวไปเลยนะคะ มียางนาแล้วก็มีทางด้านนี้นะคะ ตอนนี้คุณยายก็ กำลัง นับต้นไม้ที่มันตายลงนะคะ ในระหว่างที่เรายังเดินระบบน้ำไม่เสร็จอย่างตรงนี้คือมันตายว่างไปนะคะ ก็จะเป็นพยุงนะคะที่เราปลูก นะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงพยุง คือเราเพิ่งทำระบบน้ำหยดนะคะ ช่วยคุณตาในการรดน้ำ เสร็จเมื่อไม่นานนี้นะคะ ก็วันนี้ระบบน้ำหยดเราจะเปลี่ยนจากการที่ใช้เครื่องสูบน้ำนะคะ มาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเดี๋ยวลุงเอ๊ะนะคะ ลุงเอ๊ะเราก็จะได้สาธิตวิธีการทำ นะคะ ลุงเอ๊ะทำหมดนะคะในการเดินวางระบบน้ำนะคะ ในโคกหนองนาของเรา อันนี้ก็เป็นส่วนของไม้เศรษฐกิจ อันนี้เป็นไม้พยุงนะคะกำลังแตกยอดอ่อน นะคะ หลังจากที่ ในช่วงแรกยังไม่ได้น้ำนะคะ ได้นิดๆหน่อยๆ เรามาเปลี่ยนเป็นระบบน้ำหยด คุณตาคุณยายไม่เหนื่อยนะคะ ในการที่จะรดน้ำนะคะ นี่ก็เป็นแปลงพยุงนะคะ ก็พยุงก็กำลังโตกำลัง อันนี้ปลูกยังไม่ถึงปีนะคะ จากต้นกล้าเล็กๆปลูกไม่ถึงปีก็ ความสูงตอนนี้อยู่ประมาณสัก60เซน60 ถึง 70 เซนติเมตรได้ นี่นะคะ คุณยายของเราก็กำลังนับเพื่อที่จะไปซื้อ พันธุ์กล้าไม้พยุงมาซ่อมแซมในสวนที่มันตายไปเนาะ
57
แล้วก็อีกแปลงหนึ่ง
57
คุณยายนับได้เท่าไหร่คะ
พยุง 57
พยุง 57 ต้นที่เราต้องซ่อมนะคะ จากเดิมเรามีประมาณ100ใช่ไหมคุณยายเนาะ
พยุง 57สัก
พยุง ก็มันก็ตายไปต้นสักอันนู้นแปลงนู้นเป็นแปลงสักนะคะ
นับแล้ว20เอาสัก30เหลือก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยตอนนั้นนับกับตาประมาณ150ต้นนะ
สักอะ
ไม่ทั้งพยุงทั้งสักอะแต่จำไม่ได้ว่าพยุง
ไม่แปลงนู้นยังไม่มีนะแปลงทานตะวันนะมี2ต้นเอง
อันไหนพยุงอะเหรอ
แปลงที่ปลูกทานตะวันนะมี2ต้นเอง เอาอันนั้นสัก30
เออ
30เอาสัก 50 60แล้วกันนะ
นี่ อ่าฮะ
สัก60
อันนี้สองตายายนะคะ
ยุงก็57ก็เอาไป 60 เลย
มาทำไว้ให้นะคะปลูกไว้ให้ก่อนล่วงหน้าแล้วเราก็ มาวางระบบน้ำนี่ต้นสักนี้ปีเดียวนะคะ ปีเดียวนี่สูงกว่า แม่อู้แล้วนะคะ ประมาณสัก170 เซน
สองอย่างแค่นั้นแหละ
หรือ200เซนได้แล้วมั้งน่าจะ200ด้วยซ้ำไปนะคะ200เซนได้แล้ว นะคะ ไม่ถึงปีนะคะ นี่นะคะไม้สักไม่ถึงปี นี่ก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจส่วนแปลงนู้นนะคะ
สาวบอกร้อยเท่าไหร่นะ
150
อันนี้มัน 60 60แค่120อ่ะ150แล้วกันเผื่อร่องนั้น
ก็คำนวณไว้คร่าวๆในเมื่อรอบที่แล้วนะคะ
200 ก็ได้เผื่อเราต้องปลูกคะน้าที่จกใหม่มั่ง
ได้200ก็ได้นะนี่ก็จะเป็นพวกมะค่าโมงมะค่าแต้มันค่อนข้างที่จะ โตช้านะคะถ้าเป็นมะค่าแล้วก็จะมีไม้แดงเนาะ ไม้แดง ประดู่นะคะ ก็จะเป็นประดู่ มะค่าโมงนะคะมะค่าแต้ไม่มีพันธุ์เนาะเขาบอกหายาก เราก็ปลูกเอาเท่าที่เรามีแล้วก็
เอาไม้อันนั้น
เอาไม้ที่เราชอบก็คือพยุงนะ อันนี้คือไม้แดง นี่นะคะไม้แดง แล้ว แม่อูก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ก็ดู หาดูเดี๋ยวนี้ดูใน YouTube นะคะ ทำให้เราได้รู้จักพันไม้ มากขึ้นนะคะ จากที่มาทำเริ่มต้นทำเกษตรเพื่อที่จะเตรียมตัวเองไว้หลังเกษียณจริงๆแล้วครอบครัวแม่อูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลุงเอ๊ะน้ำมดเอ็กเนี่ยอายุไล่ๆเลี่ยกันเนาะ ก็จะอีกประมาณ20ปี ทุกคนก็จะเกษียณตัวเองแล้วก็มาอยู่ที่นี่เพื่อเป็นศูนย์รวมนะคะอยู่กับคุณพ่อแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ ก็คือตายายของน้องออมเอิญเนาะ โดยการนำของลุงเอ๊ะพี่ใหญ่ของครอบครัวนะคะลุงเอ๊ะก็จะจัดการดูแล ทำให้น้องๆนะคะ นี่นะคะก็เป็น พันไม้ที่เราปลูกกัน นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงส่วนอื่นวันนี้เราก็จะเริ่ม นะคะเห็นรถไกลๆนะคะเราก็จะขุด คลองไส้ไก่ตามสไตล์ของเรานะคะ เราอยากมีคลองไส้ไก่แบบไหนเราก็ออกแบบกันเองนะคะ คือ ไม่ได้จ้างใครในการออกแบบคือเราออกแบบของเราว่าพื้นที่นาของเราเป็นแบบนี้น้ำท่วมตรงไหนน้ำมาทางไหนเราจะทำคลองไส้ไก่ยังไงในการ กักเก็บน้ำนะคะทำให้พื้นที่นาของเราเนี่ยจากที่มันเคยแห้งแล้งนะคะ ให้มัน มีน้ำ นะคะให้มีส่วนของน้ำ ให้พอกับการเกษตรของเรา จากเดิมเราจะอาศัยคลองนะคะเป็นคลองเนี่ยที่เห็นตรงต้นไผ่นี่นะคะจะเป็นคลองแนวยาวไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจนถึงต้น จามจุรีใหญ่นู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลองของ ของสาธารณะนะคะ ทีนี้น้ำก็จะไม่พอใช้ในพื้นที่นาเรา พอถึงฤดูแล้งเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำการเกษตรอะไรก็จะไม่มีรายได้เนาะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่า ศาสตร์ของพระราชานะคะ เป็นสิ่งที่พระราชาเนี่ย ดำริ นะคะ พระราชดำริคิดค้นมาให้ นะคะ เราเดินตามแนวทางที่ท่านวางไว้ให้ ท่านคิดไว้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแนวทางที่ท่านคิดไว้ให้เนี่ย คือเราเชื่อมั่นอยู่แล้วนะคะ ว่ายังไงต้องประสบความสำเร็จ แต่ว่าอยู่ที่เราลงมือทำว่า มันจะสำเร็จ อย่างที่ท่านวางไว้ให้เราหรือไม่นะคะ